สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นอีหยังบ่จ้า บรรยากาศข้างคลอง จะเห็นพบทั่วไปนะคะ ก็คือเป็ดน้ำจ้ะพี่น้อง เป็ดน่าจะเป็นประมาณว่าเป็ดแมนดารินเนาะ เป็ดมันแมนดารินป่า เวลา เวลาเขานำเข้าประเทศไทยเนี่ยเขาก็สิเอาไปผสมให้มันกลายพันธุ์เป็นเป็ดแมนดารินที่ผสมข้ามสายพันธุ์มันก็สิคงความส สภาพตามอากาศจ้ะพี่น้อง ว้าย บ่ว่าแต่เป็ดเด้อค่ะ ฉันเจอผักกาดค่ะทุกคน ฉันเจอผักกาดสามต้นนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ฉันเจอผักกาด ลมก็แห้งๆบรรยากาศเป็ด มาพ้อกันตอนแก่ค่ะทุกคนค่ะก็สิ เอาไปใส่ กับผักเสี้ยน อ่อมใส่ผักเสี้ยนใส่ไก่เนาะ จักหน่อยค่ะทุกคน บ่ไปหลายเดะ เด็ดให้เขาแตกรอบหน้าจั่งสิมาเก็บ พอได้หยุมเดียว เบ้ย สะออนแต่เป็ดล่ะค่ะทุกคนค่ะ เห็นบ่ เก็บเก็บเก็บค่ะ เก็บเก็บเก็บ สุดยอดสุดยอด เป็ดเป็ดเป็ด อืม ล้านวิว ทุกคนเบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้มันหยังนี่ เบี้ยอยากบอกว่า อยากบอกว่าอันนี้คือ เบี้ยผักชีล้อมค่ะทุกคนป๊าดโพดโพ ชีล้อม ใช่หมดเลย ปื๊ด คุณบรรยากาศเป็ด ทุกคน ยุ้มมาเลยนี่ กินได้ ผักชีล้อมหอมห่วยห่วยค่ะทุกคน เงาเขา เขากำลังเป็นเบี้ย เอาไปกินกับลาบกับป่นกับแจ่วได้เบิดค่ะทุกคนค่ะ หลายแฮง ปื๊ด เบิ่งแหน่ หอมหอมค่ะทุกคน หอมมากๆ พู้นน่ะมีแต่เบี้ยเขา กินจั่งใดวะติยายเหมียวกินกับป่นกับแจ่วกินได้เบิดซุอันซุแนวจ้ะพี่น้องเป็น สมุนไพร หอม นะคะกินกับป่นกับแจ่วกับลาบ เออกินกับแกล้ม มันๆจั่งซี้เขาเจ้าก็มาแล่นหลายตายตั้งแต่ฝรั่งเนาะ เออ เต็มอยู่ค่ะทุกคน เห็นบ่ เยอะมากเลยนะ คุณบรรยากาศเป็ด เป็ดคนก็แล่น อีนางน้อยนี่แล่นสองรอบอะ เต็มเลยค่ะทุกคน โอเคแล้วจ้ะ จั่งพ้อกันใหม่ คุณเห็นบ่ เต็มข้างคลองตกลงไปนี่หัวสักกะเทือนกิ่งเลยค่ะ ไป จั่งพ้อกันใหม่จ้ะ บ๊ายบายจ้า